สวัสดีค่ะ พี่เอมมี่นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวคาเฟ่เก๋ๆกันนะคะ อยู่ใกล้ๆ บรรยากาศเหมือนไปเขาใหญ่เลย แต่ไม่ต้องขับรถไปไกลถึงนู่นนะคะ อยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนี่เอง นี่มีที่ชิลๆให้ถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ สวยมากๆ แสงก็สวยบรรยากาศก็ดีนะคะ ทีนี้เราเข้าไปชมข้างในกันเลย เห็นไหมคะความร่มรื่น ต้นไม้เยอะเข้าไปปุ๊บก็จะสัมผัสความเย็นสบายนะคะ วัดอุณหภูมิก่อน โต๊ะเรานะคะ มีอาหารเมนูหลากหลายนะคะ อาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรารออาหารมาชิมกันนะ มีเครื่องดื่มเย็นๆสดชื่น ว้าว นี่ไงคะ อาหารอร่อย ราคาเป็นกันเองค่ะ อิ่มแล้ว เรามาชมบรรยากาศรอบๆคาเฟ่กันนะคะ มีน้ำตกเย็นสดชื่นมาก แล้วก็ยังมีที่ด้านบนอีกนะคะ ให้เรานั่งชิลๆบนดาดฟ้าข้างบน ขึ้นไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ สดชื่นค่ะ นั่งสบาย สบายอารมณ์แบบว่าบรรยากาศดีนะคะ ยังไงลองมากันนะคะ ขอบคุณค่ะ